สวัสดีครับ วันนี้ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับจะมาสาธิตนะครับวิธีการสร้างเกียรติบัตรนะครับ แล้วก็สามารถค้นหาเกียรติบัตรได้นะครับ โดยใช้ Data Studio นะครับ มาดูกันเลยนะครับเราต้องออกแบบเกียรติบัตรนะครับ ออกแบบที่ไหนก็ได้นะครับ PowerPoint ก็ได้นะครับ เว้นเลขที่ไว้นะครับ แล้วก็ตรงช่องว่างที่เราจะเพิ่มเติมชื่อตรงนี้เข้าไปนะครับ โดยใช้โปรแกรม Canva ออกแบบก็ได้หรือว่า PowerPoint ออกแบบก็ได้นะครับ แล้วก็เซฟเป็นรูปภาพนะครับ แล้วก็รายชื่อนะครับรายชื่อผู้เข้ารับการอบรมเนาะ ในนี้มีประมาณสองร้อยนะครับสองร้อย สองร้อยเก้าท่านนะครับสองร้อยเก้าท่านนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมา บริหารจัดการตรงรายชื่อตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะอันนี้จาก Excel นะครับ Excel เนาะ Excel นะครับเราจะรวมนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลนะครับ โดยใช้วิธีการ Copy นะครับ คลุมดำแล้วก็กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V การวางนะครับ Ctrl C เหมือนเดิมนะชื่อนะครับคำนำหน้าแล้วก็ชื่อ แล้วก็เว้นวรรคสักสามนะครับ ต่อไปนามสกุลนะครับ Copy แล้วก็ วางนะครับจากนั้นนะครับคลิกเลือกหนึ่งครั้งเคาะสองก็พอคลิกเลือกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กด Ctrl ที่แป้นพิมพ์นะครับกับตัว E นะครับ ครับมามาแล้วนะครับ ปุ๊บอันนี้จะเป็น ช่องที่เรา รวมชื่อคำนำหน้าชื่อนะครับแล้วก็นามสกุลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะพิมพ์ผิดเนาะ ลบก่อน ครับ โอเค ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่ชื่อของตรงนี้ก่อนว่า ชื่อ ชื่อ สกุล ประมาณนี้นะครับเซฟบันทึกไว้นะครับใส่ตารางสวยงามก็แล้วกันนะครับ คลุมดำ นะครับแล้วก็ทำเป็นตาราง อ่ะโอเคละเราจะใช้ช่องนี้นะครับช่อง A นะครับช่องรหัสกับ ช่อง ชื่อสกุลนะครับตรงนี้นะครับในการ แทรกข้อมูลนะครับ ในเกียรติบัตรนะครับ รหัสใส่ตรงไหนตรงนี้นะครับชื่อใส่ตรงนี้นะครับโอเค จากนั้นนะครับเราสร้างเกียรติบัตร โดยใช้ Google Data Studio นะครับ เข้าไปที่ Google นะครับจากนั้นแล้วนะครับให้ทำการ ล็อกอินชื่อให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปทำการอัปโหลด นะครับอัปโหลด ไปที่ Drive นะครับไปที่ Drive อัปโหลดตัว Excel ขึ้นไปนะครับแล้วก็ทำเป็น Google Sheet นะครับ เพื่อเป็นการสับสนเนาะขอสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์ชื่อว่า เกียรติบัตร อ่าก่อสร้างนะครับ นี่ตรงนี้ดับเบิลคลิกนะครับ จากนั้นนะครับทำการคลิกขวานะครับ อัพตัว Excel ขึ้นในระบบนะครับ อัพไฟล์ ไปที่ ตัว Excel นะครับ Open ขึ้นไปนะครับ ระบบก็จะทำการอัปโหลดนะครับ ไฟล์ ในรูปแบบของ Excel ขึ้นไปนะครับ ทีนี้แล้วนะครับเราต้องแปลงไฟล์ Excel นะให้เป็น Google Sheet ก่อนนะครับ โดยการ คลิกขวานะครับคลิกขวา ดับเบิลคลิกเลยดับเบิลคลิกเลยนะครับมา ดับเบิลคลิกนะครับจะเป็นการเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ จากนั้นแล้วนะครับให้ทำการ แปลงไฟล์ Excel นะครับในนามสกุลเป็น เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ นะครับเป็น Excel นะครับ เราจะทำเป็น Google Sheet นะครับ ให้ไปที่ไฟล์นะครับ จากนั้นแล้วนะครับ บันทึกเป็น Google Sheet นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะทำการแปลงไฟล์นะครับ ให้เป็น Google Sheet ขึ้นมา อ่าเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วซึ่งเหมือนอยู่สองไฟล์นะครับ อันนี้ไฟล์เป็น Excel นะครับ อีกไฟล์หนึ่งมากดแท็บแท็บหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ไฟล์ Google Sheet นะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย เรามาดูกันนะครับกากบาทออกเลยนะครับ มาดูในโฟลเดอร์ของเรา ยังมีอยู่หนึ่งอันนะครับ เราก็ refresh นะครับ เพื่อให้ข้อมูล อัปเดตนะครับมาแล้วนะครับ ลักษณะจะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็น Google Sheet ก็จะเป็นตัว X เออตัวถ้าเป็น Google อ่าโทษทีนะครับ ถ้าเป็น Excel เนาะจะเป็นตัว X นะครับ ถ้าเป็น Google Sheet ก็จะเป็นเครื่องหมายบวกอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะเราจะใช้ตรงนี้นะครับ อ่ะโอเค เรามีไฟล์ Google Sheet ละ จากนั้นนะครับ เปิดแท็บขึ้นมานะครับ และพิมพ์ค้นหา คำว่า Data Studio data studio google com นะครับ Enter นะครับ ระบบก็จะทำการ เลือก Data Studio ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่ เครื่องหมายบวกนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นชื่อเป็น Looker Looker <laughs> นะครับ แล้วก็ เราจะเชื่อมโยงกับ Google Sheet นะครับ ให้ไปเลือกที่ Google Sheet นะครับ จากนั้นนะครับ ชีตล่าสุดนะครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ชื่อว่ารายชื่อผู้เข้าร่วมอบรมเนาะ คลิกเลือกนะครับ แล้วก็กดเพิ่มเติมเลือกเพิ่มนะครับ กดเพิ่ม ระบบก็จะทำการ พาเรานะครับ มาหน้าของ ตรงนี้เลยมาแล้วนะครับ ข้อมูลก็จะมารหัสจะมาอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ก็ตั้งชื่อเลยนะครับ ตั้งชื่อว่า เกียรติบัตรนะครับ อบรม พัฒนา ที่ อ่าแล้วแต่เราตั้งชื่อเนาะอันนี้ ตรงนี้ตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราจะนำ รูปภาพตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการ ที่รูปภาพตรงนี้นะครับเมนูรูปภาพตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ นะครับ เราไปเลือก รูปภาพที่เราออกแบบไว้แล้วนะครับ Open ระบบก็จะทำการ อัพนะครับ รูปภาพนี้ขึ้นมานะครับ สังเกตนะครับรูปภาพมันจะบังกับตารางไว้นะครับเราจะเอารูปภาพไว้ด้านหลังนะโดยการคลิกขวานะครับแล้วก็ลำดับตรงนี้นะครับให้ย้ายลงไปข้างหลัง ครับเห็นไหมนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะ ทำการขยายโดยมุมข้างล่างสุดนะครับ แล้วก็ กดเมาส์ค้างไว้นะครับที่มาไว้ลากมา เพื่อการขยายนะครับ กระดาษที่เราออกแบบนะครับควรเป็น เอ สี่ นะครับกระดาษ เอ สี่ เนาะ แล้วมันจะเหลือด้านบนเราจะเอาไปค้นหาข้างบนตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ มาจัดการกับตารางนะครับจัดการกับตาราง ตรงนี้นะครับ เราจะ ให้ตารางนำเสนอข้อมูลอะไรบ้างนะครับ อ่าก็คือชื่อนะครับตรงนี้เนาะบริเวณนี้ใช้ชื่อนะครับ แล้วก็ไปที่ชื่อสกุลนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ลากมาวางตรงนี้ ปั๊บ ข้อมูลชื่อสกุลก็จะขึ้นมาแบบนี้ ตรงรหัสเราไม่เอานะครับ เราจะเอามาไว้ข้างบนเนาะแต่เราก็ต้องกากบาทก่อนนะครับ ช่องรหัสก็จะหายไปอ่าทีนี้ อ่าแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมานะเลื่อนลงมานะครับ อ่าตัวไหนที่เราไม่เอาเราก็ออกนะครับ เลื่อนลงมาดู มีอะไรที่เราจะเอาออกไหม เออในนี้อ่าในนี้ตรงนี้นะครับตัว record counter ตรงนี้นะครับแล้วก็ไม่เอาแล้วก็กากบาทออก อ่ามันก็จะหายไปครับเดี๋ยวจะชื่อ นะครับ อ่าทีนี้ เราไปที่รูปแบบนะครับ รูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าส่วนหัวนะครับคือบริเวณนี้นะครับเราไม่เอาแล้วก็คลิกออก อ่ามันก็จะหายไปใช่ไหมครับ อ่าจากนั้นเลื่อนมาเรามาดูที่เลขหมายเออหมายเลขแถวนะครับเราไม่เอาแล้วก็ติ๊กออก อ่าทีนี้นะครับเราจะเอาหนึ่ง หนึ่งแถวพอนะครับแล้วก็ดู นะครับเลื่อนลงมานะครับ ว่า อยู่ส่วนไหนที่ ระดับ ตารางครับสกูหาก่อน แสดงเลขหน้าไม่ต้องแสดงนะครับตรงนี้ไม่ต้องแสดงอ่านะครับหายไปละ ครับทีนี้ เรามาดูว่า การแสดงของ จำนวนตารางเนาะ เราจะให้เป็นเหลือหนึ่งบรรทัดเอาไปที่ Setup ใหม่นะครับ มันจะอยู่แถวนี้แหละ ครับ เดี๋ยวลงมานะครับอ่านี่ไงครับจำนวนแถวต่อหน้านะครับเราก็เลือกจากร้อยเป็น หนึ่งพอนะครับ อ่าทีนี้ก็จะ ได้ตารางตรงนี้มาละนะครับ อ่าทีนี้เราจะไปปรับ นะครับเห็นนะครับทุกท่านจะเห็นสังเกตว่าจะมีเส้นแล้วก็ตัวหนังสือเล็กอยู่นะครับ เราก็ไปที่รูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ฟอนต์นี้รู้สึกว่าจะจะเปลี่ยนอัตโนมัติแล้วแต่เครื่องนะครับ เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะแล้วก็ขนาดนะครับขนาด ฟอนต์นะครับเอาสักสามสิบสองก็แล้วกันจากนั้นนะครับไปที่เลื่อนลงมานะครับ จัดกึ่งกลางนี่ บางท่านก็ชื่อยาวเนาะก็ยืดสักหน่อย ยืดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ระดับตรงนี้นะครับ เราจะเอาเป็นสีน้ำเงินไหม ตัวหนังสือสีน้ำเงินดีกว่านะครับ นี่ เลือกให้เป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับตรงนี้ปั๊บสีน้ำเงินเสร็จแล้วนะครับ เล็กไปไหมเอาสักเอาเอาสามสิบหกแล้วกันอ่านะครับ แล้วก็ ขยายมาตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็เลื่อนเห็นว่าจะมีเส้นอยู่นะครับ เราก็มาตรงรูปแบบ สีตารางตรงนี้นะครับโปร่งใส อันนี้ก็เป็นโปร่งใสอันนี้ก็เป็นโปร่งใสนะครับจะไม่มีเส้นละนะครับทีนี้ เราก็ได้ชื่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะเอาตัวเลขมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการ คัดลอกเนาะคัดลอกทำการคัดลอก copy ธรรมดานะครับวางครับ มาละอุ้ยโทษทีโทษที ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับพอ copy มาแล้วนะครับ ปั๊บเราจะมาไว้ตรงนี้ ซึ่งเราจะใช้เฉพาะตัวเลขตรงนี้เนาะ ก็คือ ไปที่เมนู Setup นะครับ เราจะมาแทนตรงนี้นะครับก็คือ รหัสนะครับ ปั๊บ ปั๊บอ่าตัวหนังสือใหญ่ไปหน่อยนะครับ แล้วก็ทำไงครับ ปรับขนาดไปที่รูปแบบนะครับมันจะอยู่สองแถบเมนูนะครับ อ่าทุกท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะ สิบหก point ก็พอ น้อยไปนะครับ สัก ยี่สิบอ่ะยี่สิบพองามนะครับ คลิกลงมาห้ามอยู่ระหว่างตรงนี้ ปั๊บ สีอ่อนไปไหมอืม สีอ่อนไปไหมเราก็ทำไงครับเอามาระหว่างสีเข้มอ่า ปึ๊บ ทีนี้นะครับมาดูโอ้ยทำไมไม่มีข้อมูล คืออะไรครับ ชื่อนามสกุลโอเค ทีนี้นะครับเรามาดู รีวิวดูก่อน เอาไม่มีข้อมูล คือ ดาวน์โหลดดูนะครับ ดาวน์โหลดมา <coughs> มาไหม PDF นะครับ อันนี้เป็นการทดลองก่อนนะครับปั๊บดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าไม่มีข้อมูลโอเค เอามาสลับกันนะครับ <laughs> สงสัยไปตั้งค่าผิดเอาไหมเอาไหมเอาไหม ไม่อยากไม่อยากไม่อยากนะครับไปที่แก้ไขต่อนะครับ ไปที่แก้ไขต่ออ่ะอาจจะสับสนนะเรา copy มาอย่างนี้นะครับอ่ะมาดูอีกครั้งหนึ่ง ชื่อนามสกุลไม่มีอ่ะตรงนี้เป็น เลข อ่าเป็นเลขนะครับรหัสนะครับ ถ้าบางทีเราทำไปทำมานะครับเห็นไหมครับมันก็จะมาเองมันอาจจะ ขึ้นอยู่กับการดึงข้อมูลนะครับอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับเราก็กด reset ตรงนี้นะครับ เนาะ reset ข้อมูลนะครับ อ่ะทีนี้เราจะทำระบบค้นหานะครับ ให้ไปที่ ตัว เพิ่มตัวควบคุมตรงนี้นะครับแล้วก็ไปเลือกรายการแบบเลื่อนลง อ่าแล้วก็ นำเมาส์มาคลิกข้างบนสุดนะครับคลิกหนึ่งครั้งอ่า เพื่ออะไรครับเพื่อเราจะให้ทุกคนค้นหาชื่อตัวเองข้างบนนี้นะครับ ก็ไปที่รูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเลือกตัวอักษร สักสิบแปดก็พอนะครับแล้วก็ เราจะไม่ค้นหารหัสใช่ไหมครับเราจะค้นหาชื่อ เราก็ไปที่ Setup อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไปที่ชื่อชื่อนามสกุลนะครับมาแทนตรงรหัสตรงนี้ ปั๊บ เพราะว่าเราจะค้นหาชื่อนามสกุล นะครับอ่ะทีนี้เรามารีวิวดูครับดู อ่าเห็นไหมครับ อันนี้มันมันมันใหญ่ไปแล้วก็เดี๋ยวก็ขยับไปนะครับ ผมก็จะค้นหาชื่อผมนะไปที่พิมพ์ สุภาพ มีไหมอ้าวมีนะครับคลิก เท่านั้นนะครับ อ่าระบบก็จะปรากฏชื่อว่าสุภาพบริบูรณ์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าเลขก็ลำตามที่ได้มานะครับจากนั้นนะครับทำการโหลดก็คือ อ่า ตัว ลูกศรชี้ลงแบบนี้แล้วก็ไปดาวน์โหลดรายงานนะครับ ดาวน์โหลด ระบบก็ทำไมครับเตรียม PDF นะครับอ่าโหลดมาแล้วนะครับอยู่ข้างล่างเปิดดูเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะ ค้นหา แล้วก็ได้เกียรติบัตรมาแบบนี้นะครับ อ่าลองสังเกตนะครับอันนี้จะไม่กึ่งกลางนะจะไม่กึ่งกลางนะครับ เราก็ดู อ่า ปรับเนาะปรับปรับ ปรับ ขยับมาข้างหน้าหน่อยนะครับ ครับขยับปรับครั้งเดียวพอนะครับกากบาทออกนะครับ เราไปที่แก้ไขต่อนะครับ มาดู กึ่งกลางไหมไม่กึ่งกลางจริงนะครับแล้วก็แค่ ขยับ ขยับขยับ ขยับ อ่ะกึ่งกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ คลิกตรงนี้อ่า แล้วก็ย่อลงสักหน่อย แป๊บนี่ มันจะได้ไม่บังตรงนี้นะครับ ได้แล้วก็เสร็จแล้วนะครับจากนั้นเราก็ทำการ แชร์นะครับแชร์เนาะ แชร์ไปที่ ตรงนี้ รับลิงก์ในงานไม่ใช่ไปที่เชิญบุคคลตรงนี้ก่อนต้องจัดการการเข้าถึงข้อมูลนะครับจัดการการเข้าถึงข้อมูล ให้ไปเลือกข้างบนตรงนี้นะครับแล้วเลือกคำว่าผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนค้นพบและดูได้นะครับแล้วก็ทำการบันทึก นะ จากนั้นนะครับเราจะ นำไปใช้นะครับก็คลิกลูกศรตรงนี้แล้วก็ รับลิงก์รายงานนะครับคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ คัดลอกนะครับจากนั้นก็ นำลิงก์นะครับเตรียมไว้เลยนะครับว่า สามารถ โหลด เกียรติบัตร ผู้ผ่าน การอบรม อ่ะ วางอะไรประมาณนี้แล้วก็ คัดลอกนี้เนาะแล้วก็ ส่งไปในไลน์ต่างๆนะครับส่งไปในไลน์ต่างๆนะครับอย่างนี้นะผมลอง ทดสอบดูนะครับส่งไปที่ Google Chrome บัญชีอื่นนะครับกด Enter ไปนะครับเขาก็คลิกเขาจะ วิ่งมาหน้านี้เลยนะครับ Data Studio นะครับจากนั้นนะครับ ก็ ให้ไปคลิก เซ็นชื่อเออค้นหาชื่อนะครับ นะ ค้นหาชื่อ อุ้ยนะครับโทษทีโทษทีต้องรีเซ็ตระบบก่อนนะครับ ถ้าถ้ามาค้นหาไม่เจอต้องกดรีเซ็ตนะครับ อ่ะค้นหาชื่อเลยนะครับ เอาเป็นอ่า สนภาวินีไหมอ่ามีนะครับเอาภาวินี คลิกปั๊บ คลิกเท่านั้นนะครับ ระบบก็จะค้นหานะครับ สนภาวินีนางสาวภาวินีคำแผ่นแล้วก็ คลิกลูกศรแล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับสองร้อยกว่าท่านนะครับสามารถ เข้าลิงก์นี้ได้ลิงก์เดียวนะครับแล้วก็สามารถค้นหาชื่อตัวเองนะครับ มาดู ผลการโหลดนะครับ นางสาวภาวินีคำแผ่นนะครับนี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นระบบที่ค้นหานะครับค้นหา ค้นหากิตติบัตรแล้วก็โหลดกิตติบัตรได้นะครับเนาะถ้ายังไงก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่เข้าใจก็ย้อนดูวิดีโอได้นะครับ ซึ่งไม่ยากนะครับ ทบทวนเลยก็คือ หนึ่ง พื้นหลังรูปภาพเกียรติบัตรเราต้องออกแบบมาให้เรียบร้อยนะครับ เว้นชื่อกับเลขที่ไว้นะครับ จากนั้นจัดการ ข้อมูลจาก Excel นะครับ ให้เป็นช่องที่เราต้องการ เช่นรหัสผ่าน ชื่อนามสกุลนะครับ ที่เราต้องใช้นะครับ จากนั้นนะครับ อัพ Excel ขึ้นมาในระบบ นะในระบบ ในระบบ Drive เนาะ Google Drive นะครับ Google Drive นะ Google Drive เสร็จแล้วนะครับ ก็แปลงไฟล์ Excel นะครับให้เป็นชีตนะครับ จากนั้นเข้า Google Data Studio นะครับ google dot com นะครับ แล้วก็ เพิ่มพื้นหลังนะครับ แล้วก็นำข้อมูลต่างๆ ที่มีข้อมูลตรงนี้ อันนี้แถบเมนูจะเป็นการเลือกแหล่งข้อมูลนะครับ แล้วก็รูปแบบนี่คือ พวกตัวสีอักษรพวก ขนาดตัวหนังสือครับ สีตารางต่างๆ อยู่ในนี้หมดเลยครับจะมีอยู่สองแถบนั่นเอง ถ้าข้อมูล ไม่มีหรือว่าข้อมูลดีข้อมูลไม่ไม่อัปเดตหรือว่าติดขัดยังไงครับให้กดปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่ม reset นะครับ มันก็จะ reset ระบบมาเมื่อดึงข้อมูลมาใหม่นะครับ ในกรณีที่ว่ามีคนมาเพิ่มเนาะมีคนมาเพิ่ม ทีหลังหรือว่าแก้ไขเนาะแก้ไข คำผิดคำถูกนะครับ ก็ไปที่ Google Drive เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Google Sheet นะครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกที่ Google Sheet ไปแล้วก็ แก้ไขข้อมูล ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเพิ่ม ข้อมูล ผู้เข้าร่วมนะครับ ตรงนี้เพิ่มได้เลย เพิ่มต่อได้เลยนะครับ เลขตรงนี้ก็รันมาครับ ชื่อนี้ก็พิมพ์มานะครับ แล้วก็ ไม่ต้องเซฟเพราะว่า Google Sheet ไม่มีปุ่มเซฟนะครับ จะเซฟไปในตัวเนาะ แล้วก็สักสิบนาทีก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้ หรือว่ากด reset ตรงนี้นะครับ เนาะก็จะ ค้นหาเกียรติบัตรได้เลยนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ